สวัสดีท่านผู้ฟัง คืนนี้มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในป่าลึก แถบเทือกเขาสลับซับซ้อน ที่ซึ่งความจริงและความลี้ลับบรรจบกัน เรื่องของแสงไฟที่ปลายเขา เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่เชิงเขาอันเงียบสงบชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่มีอาชีพหาของป่า ล่าสัตว์ และทำไร่หมุนเวียน ชีวิตของพวกเขาเรียบง่าย ผูกพันกับป่าและธรรมชาติมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านรู้สึกประหลาดใจ และหวาดกลัวไปพร้อมๆกัน ก็คือแสงไฟปริศนา ที่ปรากฏขึ้นบนยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาแห่งนั้นทุกคืน แสงไฟนั้นจะเริ่มปรากฏให้เห็นตั้งแต่ช่วงพลบค่ำ มันเป็นแสงเรืองๆ คล้ายแสงของกองไฟขนาดใหญ่ แต่ที่แปลกคือ มันไม่ได้อยู่กับที่ แสงไฟนั้นจะเคลื่อนตัวช้าๆ ราวกับมีขบวนแห่อะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนผ่านยอดเขาทีละน้อยทีละน้อย คืนนั้นก็เห็นเป็นกลุ่มแสงเล็กๆหลายกลุ่มเคลื่อนไหวไปมา บางคืนก็เป็นแสงเดี่ยวๆขนาดใหญ่ ดูราวกับเป็นดวงตาที่จ้องมองลงมายังหมู่บ้านเบื้องล่าง ชาวบ้านต่างพากันสงสัย บ้างก็ว่าเป็นแสงจากกลุ่มพรานป่าที่ตั้งแคมป์บ้างก็ว่าเป็นแสงจากพิธีกรรมโบราณของชาวชนเผ่าที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า แต่ก็ไม่มีใครกล้าพอที่จะปีนขึ้นไปพิสูจน์ความจริงในเวลากลางคืน เพราะความเชื่อที่ว่ายอดเขานั้นเป็นดินแดนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และที่อยู่ของภูตผีปีศาจ แต่แล้ววันหนึ่งความอยากรู้ก็เข้าครอบงำชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่านายพรานเมฆ นายเมฆเป็นพรานป่าฝีมือดี มีความกล้าหาญและไม่เชื่อเรื่องงมงายง่ายๆ เขาบอกกับชาวบ้านว่า ถ้าเป็นแสงไฟของคนก็ต้องมีคนอยู่บนนั้น ถ้าเป็นแสงไฟของผีข้าก็อยากรู้ว่าผีมันใช้ไฟแบบไหน ชาวบ้านก็พยายามห้ามปราม แต่ด้วยความมุ่งมั่น นายเมฆก็ตัดสินใจที่จะปีนขึ้นไปพิสูจน์แสงไฟปริศนานั้น ด้วยตาของตัวเอง นายเมฆเริ่มออกเดินทางในยามเช้าตรู่ เขาเตรียมเสบียงและอุปกรณ์จำเป็นอย่างครบครัน เส้นทางขึ้นยอดเขานั้นก็ยากลำบากมาก ป่าทึบ ทางเดินชัน สลับกับโขดหินแหลมคม เขามุ่งหน้าขึ้นไปตามทิศทางที่เห็นแสงไฟปรากฏ อยู่เป็นประจำตลอดทั้งวัน ปีนป่ายลัดเลาะ ผ่านป่าดิบชื้นที่ยังไม่เคยมีมนุษย์คนไหนย่างกรายเข้าไปถึง จนกระทั่งช่วงบ่ายคล้อย เมื่อนายเมฆใกล้ถึงยอดเขา เขาก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง อากาศรอบตัวเริ่มเย็นลงอย่างน่าประหลาด ทั้งๆที่เป็นช่วงกลางวันแสกๆ เสียงของป่าที่เคยคึกคักไปด้วยเสียงนกร้อง เสียงแมลง ก็เงียบสงัดลงไปดื้อๆ ราวกับว่าธรรมชาติกำลังกลั้นหายใจรอคอยอะไรบางอย่าง นายเมฆรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขากระชับปืนลูกซองในมือแน่น และก้าวเดินอย่างระมัดระวัง ในที่สุด เขาก็ปีนขึ้นมาถึงบริเวณยอดเขาที่แสงไฟนั้นปรากฏขึ้นทุกคืนได้สำเร็จ แต่สิ่งที่นายเมฆเห็นตรงหน้า กลับทำให้เขาถึงกับตัวแข็งทื่อ ตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ ตรงหน้าเขาไม่ใช่กองไฟ ไม่ใช่ขบวนแห่ ไม่ใช่คน ไม่ใช่ผี แต่เป็นพื้นดินที่ไหม้เกรียมเป็นทางยาว มันเป็นรอยไหม้สีดำ กินอาณาเขตกว้างขวาง ดูราวกับมีอะไรบางอย่างที่ร้อนจัดมากๆ เคลื่อนที่ไปบนพื้นดิน รอยไหม้ทอดยาวเป็นทางคดเคี้ยวไปตามแนวสันเขา ราวกับงูยักษ์ที่เลื้อยผ่าน ทิ้งร่องรอยแห่งความร้อนระอุเอาไว้ ต้นไม้ใบหญ้าที่เคยเขียวขจี ก็กลายเป็นซากสีดำ ทอดตัวตายอย่างน่าเวทนา นายเมฆสำรวจร่องรอยไหม้นั้นอย่างละเอียด เขาสังเกตเห็นว่า รอยไหม้นั้นไม่ได้เกิดจากไฟที่ลุกไหม้อยู่กับที่ แต่มันเป็นร่องรอยของการเสียดสี หรือการเคลื่อนที่ของพลังงานความร้อนมหาศาล อะไรบางอย่างที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่สัมผัสต้องมอดไหม้ไปสิ้น และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ รอยไหม้เหล่านั้นยังคงอุ่นๆอยู่ ทั้งๆที่แสงไฟปริศนาจะปรากฏให้เห็นในเวลากลางคืนเท่านั้น แสดงว่าสิ่งที่ทำให้เกิดรอยไหม้เหล่านี้ยังคงวนเวียนอยู่แถวนี้ และมันทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้เห็นในเวลากลางวัน ความกล้าหาญของนายเมฆหายไปหมดสิ้น เขารีบหันหลังกลับวิ่งลงมาจากยอดเขาอย่างไม่คิดชีวิต ด้วยความหวาดกลัวที่เกาะกุมหัวใจ เขาไม่กล้าหันไปมองข้างหลัง ไม่กล้าแม้แต่จะเหลียวไปดูอีกครั้ง ว่าแสงไฟปริศนานั้นคืออะไรกันแน่ เขาวิ่งลงมาจนถึงหมู่บ้าน เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชาวบ้านฟังด้วยสีหน้าซีดเผือด ตัวสั่นเทา หลังจากนั้นไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าพูดถึงเรื่องแสงไฟปริศนาบนยอดเขาอีก และนายเมฆเองก็ไม่เคยปีนขึ้นไปบนยอดเขานั้นอีกเลยชั่วชีวิต จนกระทั่งเขาจากโลกนี้ไป แสงไฟปริศนานั้นก็ยังคงปรากฏให้เห็นทุกคืนบนยอดเขาแห่งนั้น เรื่องราวของแสงไฟที่ปลายเขา บางครั้งสิ่งที่เราเห็นด้วยตา อาจไม่ใช่สิ่งที่เป็นอยู่จริงเสมอไป เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงอนิจจัง และความไม่แน่นอนของสรรพสิ่ง สิ่งที่เราเห็นว่ามีอยู่จริง อาจเป็นเพียงมายาคติ หรือเงาของความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เช่นเดียวกับแสงไฟที่ปรากฏบนยอดเขา ที่ไม่ใช่แสงไฟจริงๆ แต่เป็นร่องรอยของบางสิ่งบางอย่าง ที่เรายังไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้ยังสะท้อนถึงเรื่องของอุปทาน หรือความยึดติด ในสิ่งที่เราเชื่อ หรือสิ่งที่เราต้องการจะรู้ บางครั้งการที่เรายึดติดกับสิ่งที่เราเห็นภายนอกมากเกินไป อาจทำให้เรามองข้ามแก่นแท้ หรือความจริงที่อยู่เบื้องหลังไปได้ และการยึดติดในสิ่งที่เกินตัว หรือสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ก็อาจนำมาซึ่งความทุกข์ หรือความหวาดกลัวได้เช่นกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพลังงานลี้ลับบางอย่าง อาจจะยังคงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนั้น เพื่อปกปักรักษา หรือเพื่อเตือนไม่ให้มนุษย์เข้าไปรบกวนอาณาเขตของพวกเขา เหมือนกับที่ยอดเขานั้นยังคงปรากฏแสงไฟให้เห็นอยู่ทุกคืน เป็นเครื่องหมายเตือนใจว่า ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้ซ่อนอยู่ และบางสิ่งบางอย่างนั้น ก็อาจไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบาย ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวแปลกประหลาด หรือสิ่งเหนือธรรมชาติอะไรในชีวิต ขอให้เรามีสติ ใช้ปัญญาพิจารณา และอย่าได้ประมาทในทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะชีวิตยังคงมีอีกมากมายที่รอให้เราค้นหาคำตอบ หรือบางทีอาจจะไม่มีคำตอบเลยก็ได้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านปลอดภัย และมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน สวัสดีค่ะ